สวัสดีครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ไต่ลีกนะครับ ผมเผลอไปกดรับไปที่จริงผม <laughs> ไม่ได้อยากไต่ตอนนี้นะ แต่ว่าเผลอกดรับไปแล้วนะ ผมจะไต่ให้ดูเลยนะครับ ที่ผมคาดหวังไว้ว่าจะถึงทองสองนะ ภายในคลิปนี้แต่ผมว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่าสมมติได้ตาละสมมติได้ตาละสี่สิบเลยอะ สี่สิบเท่ากับสี่ร้อยใช่ไหม สี่ร้อยได้ทั้งหมด อ่า สี่ร้อยสาม พันเอ็ด ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม พันเอ็ดห้าสิบเจ็ด ก็ไม่ได้นะ ห้าสิบเจ็ด แต่ไม่แน่นะ ถ้าผมชนะรวดอาจจะมีสิทธิ์อยู่นะ ลุ้นได้อยู่ ใครที่คิดว่าผมทำได้ก็ คอมเมนต์เลขหนึ่งมาแล้วกันนะ ใครที่คิดว่าไม่ได้ คอมเมนต์เลขสองมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปนะ อ่า อืม แต่ว่าต้นซีซั่นด้วยแหละ ต้นลีกอะ มันก็จะแบบว่า เอ่อ เหนื่อยหน่อยอะ มันเจอแต่แบบว่า ตึงๆอะ อันนี้ผมจะลิสต์แต่ธาตุไฟนะ แต่ธาตุไฟนี่คือไม่ซวยครับ เอ่อ ที่ทีมทีมนี้มีตัวชนไฟหนึ่งสองตัว เออ แต่ตัวนั้นก็ฆ่ายากอีกอะ ถ้าหวังพึ่งเหรอ ไม่ไหว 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 มีพานด้วยอะ พานน่าจะยิงอยู่ข้างหลัง ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ไหว ไม่ไหว เอ่อ ทีมนี้เหรอ ก็พอได้อยู่นะ แต่มีตัวบินนะดิ ทีมนี้เหรอ โอ้โห ผมรีเยอะนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ผมอาจจะต้องรีเยอะหน่อย เพราะว่าเวดีสร้างใหม่อะเนาะ แต่นี่เขายังร้อยสี่สิบอยู่ ผมว่าน่าจะไหวทีมนี้ ไป โซน่าแบกพี่ด้วยน้อง ไปครับไป เดี๋ยวดูสิ จะสุ่มค่ายัง เนี่ยแต่โอกาสสุ่มมันน้อยนะ โอกาสสุ่มค่าเนี่ย ไป ฉันช่วยเธอเองนี่ ง้างง้าง อืม ไม่เป็นไรครับ เราออกมาเยอะ เน้นปล่อยตัวเยอะนะ เนี่ย เวลาเขาพัดมาอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆอ่ะ พัดออกเลยครับ เพราะว่า เราป้อมบึ้มได้อย่างง่ายนะครับ มันป้อมมันบางอ่ะ มันโดนสวนไปโดนแตกนะครับ ป้อมเราไม่หนาเลยนะ นี่ ยาวๆครับ ยาวๆ อือ สู้ครับ สู้ ผมสู้สุดใจ เนี่ยแต่จะนานหน่อยนะ แต่ละรอบนะครับที่ตีอ่ะ เพราะว่า ไอ ดี มันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยฟูด้วยนะครับ แต่เกียร์มันแน่น แต่ว่าตัวมันยังขาดอยู่นะ อืม เน้นยื้อนะครับ เน้นยื้อ ให้ให้ความสามารถติดนะ ความสามารถแบบ ลอบสังหารติดเยอะๆนะ มันจะมี cooldown อยู่นะ สามวิ ต่อหนึ่งตัว โห ตึงมากครับ แค่ตาแรกมันก็ตึงละ มือเบารับโชคครับช็อตนี้ เนี่ยเห็นไหมเวลาผมเล่นเนี่ย ยื้อถึง hurry up ตลอดนะ คือแบบ มัน มันทีมยื้ออะ <laughs> โอ้โห ช็อตนี้ครับ ผมแช่เลยครับ พายุครับ ต้องเข้า ไม่มีพายุนี่หว่า โห ผมว่าละ เอมิเลียทำ ทำอันนี้ใบนี่หว่า เฮ้ย ได้ยิงอยู่ ได้ยิงอยู่ ช็อตนี้มา ช็อตนี้มา ผมคิดถูกแล้ว ผมแช่แข็ง ช็อตนี้สวนนะ แล้วผมจะสวน แล้วผมจะสวน อย่าตกใจ อย่าตกใจ อย่าตื่นตระหนก อย่าตกใจ มันก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้โห โอ้โห ตึงมาก แล้วตึงมาก โอ้โห แล้วตึงจ้าด โอ้โห ดูสิครับ ยื้อนานมาก แค่เกมแรกนี่คือกินเวลานานมากนะ ผมยังเก็บอมตะไว้ใช้อยู่เลยนะ เอาแล้วช็อตนี้ ยิงกันหน้าบ้านดูสิ จะทนไหวไหม ยิง ยิงที จัดให้พี่สักที นี่ ยืน ผมมีตัวชนสองตัว แค่นั้นแหละ นี่ดูเป็น ดูดู อยู่กันเป็นร้อยอ่ะ <laughs> โอ้โห ตึง แค่ตาแรกมาก็ตึงแล้วครับ สามสิบเจ็ดบวกหนึ่ง สภาพ อืม ไม่ไหว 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 ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง อืม มีตัวบินอ่ะ ไม่เสี่ยง รอบนี้จะขอเอาแบบว่าเอาชัวร์หน่อยนะทุกคน อืมฮึ ตัวบินอ่ะ ไม่สู้ ไม่สู้ มันเจอตัวบินอ่ะนะ ส่วนใหญ่ลีกประมาณนี้อะเนาะ มันก็แบบ พอเจอปั๊บป้อมเรากากมันยันไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ เนี่ยเจอตัวบินก็ไม่ไหวครับ รีหนีนะ ไม่มีตัวกันบินด้วยอะ แล้วเป็นการเร่งเราด้วยนะว่าเราต้องรีบจบเขาอ่ะ โอ้โห รีวายเก้าดาว ไม่สู้ ทีมนี้อะ ให้ไหวอยู่นะ ผมว่าไหว แต่โจรโจรเอเลนมาตีบ้านแตกปะเนี่ย วัดดูแล้วกันนะ วัดได้ถ้าใจถึง คือที่จริงอ่ะกลัวแค่เอเลนเลยครับเอเลนมันจะโดดโดดข้ามมาแล้วก็มาตีบ้านผมบึ้มอ่ะ ผมว่ามีสิทธิ์อยู่ มาแล้วบอสแมป เอเลนยา นี่ขออนุญาตพัดก่อนเลยนะครับ ต้องนะต้องทำ นี่ผมจะยังไม่แช่นะ นี่ผมไว้แช่ตอนนี้ แล้วก็ปุ่มปุ่ม ต้องต้องให้นะสร้างทัพให้ได้ก่อนนะ โอ้โหตัวเอเลนตุ๋ยบ้านนะ นี่นะเห็นไหมเอเลนน่ะ เนี่ยเอเลนตีบ้านแตกโอ้ไม่น่าได้แล้วทุกคนน่าจะได้แค่ทองเอาคลิปนี้เอาแค่ทองสามไปก่อนแล้วกันนะทองสองไม่น่าได้แล้ว โอ้เอเลนมันโดดมาตุ๋ยบ้านเนี่ยที่ผมกลัวเพราะว่าผมเป็นทีมยื้อไงผมต้องให้ได้มาเยอะๆอ่ะไม่งั้นคือไม่ไหว โอ้โห เนี่ยมันกลัวแค่เอเลนตุ๋ยบ้านเลย เมื่อกี้อ่ะ เสียดาย ตึงมากครับพี่น้อง ตัวบินอีกแล้วอ่ะ อ๋อยมันมีแต่ทีมอะไรเนี่ยเอ้ย โอ้โหชนะแต่ละตาได้นี่คือแบบ ยาก โอ้โห อืม โอเคทีมนี้ได้อยู่ ไอเลนโดดข้ามเป็นจิงโจ้ดึงๆเลยอ่ะ อือหือโอเค ฟึบออโต้ น่าจะสบายอะทีมนี้ สบาย ถ้าผมได้เจอสบายสบายบ้างเฮ้ย จะได้ตึงๆอะดิ อือฮึ โอเค ผมคิดว่าทีมนี้น่าจะไหวนะ แต่มันก็ยังมีชั่งน้ำหนักว่าจะแพ้ได้อยู่เหมือนกันน่ะ แต่คิดว่าไหวผมว่าไหว โอเคไปลุย เราต้องเชื่อมั่นนะครับโอ้โหบอทมาถึงปั๊บน้ำแข็งแช่เราเลย โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อาเบโดยิงไม่ได้ยิงไม่ไหวครับยิงไม่ไหวเจอเจอธาตุไม้เรา มันไม่ได้ข้ามมา ได้ยื้อได้ยื้อได้ยื้ออย่างนี้ได้ยื้อ ได้ยื้อได้ยื้ออย่างนี้ได้ยื้อ อุ้ยอุ้ยใจเย็นเนาะ อย่ามายืนหน้าบ้านพี่เยอะพี่ใจไม่ดี เฮ้ยหมดหมดหมดดงหมดดงน้องสวนสวนจังหวะนี้ผมจะสวน ไหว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 ผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวช็อตนี้ ผมว่าผมไหว ตึงมากแต่ละตา ยังกับแข่งโปรลีกอะโอ้โหดูดิ อ๋อตึง เอาตายตายตายเจรอบสังหารนะ ไหวไหวเฮ้ยสู้สู้ อ๋อเออเออเออไม่ไหวจากทรงแล้ว อ้าเออ โอ้โหเหมือนจะไหวแต่ไม่ไหว โอ้เสียดายเอาแค่ <laughs> ภารกิจวันนี้เอาแค่ทองสามไปก่อนแล้วกันนะน้องๆไม่ไหวจริง โอ้โหเจอแบบ มันต้องการตัวชนที่ดีกว่านี้อ่ะคือผมไม่มีตัวชนที่มันดีกว่านี้ละ เนี่ยมันดีสุดแล้วอ่ะในทีมผมอ่ะ อ๋อ ยาก รีเยอะผมน่าจะรีอะเมื่อกี้ ไม่น่าฝืนเลย แต่คือแบบ มันก็จะเกือบยากอยู่นะแต่คือเราแถวหน้าเรายืนยืนถ่วงเกมไม่ได้เลยอะแถวหน้าเราไม่ไม่ถึกเลยอะ เราฆ่าแถวหน้าเขาไม่ได้เราแต่เขาฆ่าแถวหน้าเราได้เราก็แพ้แค่นั้น <laughs> เออ อาย สู้ไม่ได้ เมื่อกี้ที่ผมตีเพราะว่าธาตุน้ำเขาเยอะด้วยนะเมื่อกี้ แต่ว่าทนทาน damage ไม่ไหวแถวหน้า ถ้าถ้าม็อบได้สร้างทัพนี่ก็โหดอยู่ น่าจะไหว ตอนนี้ผมรีที่ไม่ให้เจอนี่ก็คือเอเลนแล้วก็ ตัว เอ่อ บากิกับพวกธาตุไฟอื่นๆน่ะ ที่ตอนนี้โฟกัสอยู่นะโอ้โหที่ก็น่าตีอะทีเมื่อกี้แต่แต่คือมันมีเอเลนนะดิ แล้วก็ตัวบินนะที่ที่เราไม่ควรตีนะ เฮ้ยนี่เรารีมานานแล้วนะเนี่ยนี่มันเกมรีรีทีมเหรอ เนี่ยตัวบินเนี่ยเราก็รีทิ้งเลย โอ้โหแต่ว่าเนี่ยมี ผมกลัวว่าผมจะฆ่าเขาไม่ได้นี่แหละ แล้วมันจะเกิดเจอไอ้พวกนี้เป็น damage สะสมเนี่ยแหละ แต่ไม่มีอะไรเสียแล้ววัดไป คือถ้าจริงถ้าผมไม่ทำคลิปนี้ผมอาจจะรีนานนะแต่ว่าพอผมทำคลิปปั๊บผมไม่อยากให้ทุกคนแบบรอนานเนี่ยคือถ้ามันรีไอดีอย่างเงี้ย หายไปเลย โหป้อมจะบึ้มเอา อ๋อมีเลมเออ เลมใบไหวพริบ สวยแล้ว เข้ามาชิดหน้าบ้านนี้ก็ว่ามาตาก่อนเลยครับกลัวบ้านบึ้ม ช็อตนี้ผมจะสวน เออน่าจะแพ้ เออ โอ้ยแค่ทองสามมันยังแบบเหนื่อยๆอยู่เลยอะต้นต้นสัปดาห์นะทุกคนมันไม่ใช่แบบว่า ท้ายสัปดาห์แล้วอะมันต้นสัปดาห์ดิ แต่คือผมเผลอไปกดพลาดนี่แหละ คือถ้าท้ายสัปดาห์อาจจะขึ้นได้ง่ายกว่านี้นะแต่มันต้นสัปดาห์มันเป็นอะไรที่แบบ ลำบากอะเพราะว่าวันนี้เพิ่งอะไรวันจันทร์อยู่เลยปะ จันทร์หรืออังคารนะ สักวันนี่แหละ น่าจะจันทร์นะเออจันทร์ดิวันจันทร์เนี่ยมันต้นเพิ่งต้นฤดูกาลมันก็เลยแบบ เหนื่อยหน่อยอะ มันเพิ่งรีลงมากันอะแล้วเดี๋ยวดูมันเจอทีมดิมันเจอแต่แต่แบบเนี้ย ผมก็สู้ไม่ได้ไงแล้ว เนี่ยที่ผมกดรับผิดแล้วผมก็เลยต้องแบบว่ามา <laughs> มาสู้อ่ะสู้เพื่อเพื่อให้ขนนกหมดนะ ไปให้ไกลที่สุดก็เลยร่วมมาทำคลิปเลยนะแต่แบบดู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 ทุกคนทุกคนลอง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 ดูแต่ละทีมที่เจอสิ ทีมที่จริงทีมพวกเนี้ยเขาควรจะไปอยู่พวกทองแล้วนะทองหนึ่งอ่ะ เขาไม่ควรจะต้องมาอยู่อันนี้ละ แต่ผมฝืนด้วยแหละเอาจริงๆรอบที่แล้วมีโอลิเวอร์รอบนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เออ มีแค่ม็อบแต่ก็ได้นะ มันก็สู้ได้ไหมมันก็สู้ได้ โอ้โห เออทุกคนเดี๋ยวผมว่า ผมน่าจะต้องตัดคลิปนะ ต้องตัดตัดให้ตอนรีเนี่ยมัน ไม่งั้นมันรีนานอะดิ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้เห็นความเรียวนะ ว่าแบบว่ารีเยอะจริงอะ ดูดิจากเงินหกหกแสนกว่า ตอนนี้จะแบบว่าจะหมดหกแสนแล้วเอ้ย ผมว่าผมไหวทีมนี้ ผมว่าผมไหว แล้วก็แตก ช็อตนี้ เนี่ยทีแถวหน้ามันยืนไม่ได้เลยทุกคน ถ้าแถวแนวหน้ามันยืนได้มันจะโอเค แต่คือแถวหน้ายืนไม่ได้เลย นี่ผมได้สร้างทัพ ผมว่าไหว ถ้าได้สร้างทัพแบบนี้นะ ไหวไหวไหวชิว กดมาตายอย่างรวดเร็วครับ ตึงมากมากเลย โอ้โห ดูดิ เผลอยื้อไปเลทเกมเลยอ่ะ โหเลมนี่คือโคตรปวดเลยอะ เราเป็นสาวไหวพริบด้วยแหละ มันก็เลยโดนเลมหนักนะ แล้วไงครับ ผมมาตึง ตูม เอาอะ ช็อตนี้ จะ comeback แล้วผมจะ comeback comeback นี่ไม่ไหว คนไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมเห็นผมแบบว่าตัดคลิปแบบว่าบ่อยๆ เพราะว่า มัน เมมในเครื่องผมมันชอบแบบมึนๆน่ะ เสียงอัดคลิปมันชอบหายนะ ผมก็เลยต้องแบ่งเป็น part ๆไปแล้วก็เอามาต่อกันนะ แต่ว่าตอนรีผมอยากให้เห็นทุกคนเห็นความเรียวอะดิ มันจะได้แบบได้ได้ <laughs> น่าจะดีกว่า เนี่ยดูดิ ก็ได้เห็นว่าแบบเออผมก็แบบชะตากรรมเดียวกันเพราะว่าต้องมานั่งรีอย่างนี้แหละจนกว่าจะเจอทีมที่พอสู้ได้ ไม่ใช่แบบเจอไฟพรึบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวอะ เอาจริงนะถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะที่มันยังไม่ขนาดนี้นะ ไอ้ธาตุไฟอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนี้มันยังโอเคแต่คือตอนนี้มันธาตุไฟมันเยอะมันเกลื่อนอ่ะ มีทั้งไอมีทั้งบากิ มีทั้งรีวายโอ้ธาตุไฟเยอะ ถ้าธาตุไฟมันไม่เกิดขนาดนี้ผมว่า มันจะไต่ง่ายกว่ากว่านี้นะ โอ้ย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 ป้อมจะบึ้มป้อมจะบึ้ม เฮ้ยมาแล้วว่ะตัวช่วย ตัวช่วยตายอย่างไวช็อตนี้ โหเจอเจมมืดซะ โอ้โหเจอเจมมืดซะ โอ้โหจะขึ้นแค่แค่ทองสามยังเหนื่อยเลยทุกคนต้นฤดูกาลน่ะ โอ้โหเปิดอมตะด้วยโอ้ตายแพ้ เนี่ยคือที่ผมเลือกตีเพราะว่าตัวธาตุน้ำเขาเยอะนะแต่ว่า มันต้านทานไอ้พวกแสงมืดไม่ไหวอ่ะมันโหดจัดเลยแสงมืด เฮ้ยมีคนมาตีแพ้ผมด้วย ไหนไปดูซิ นี่เขาตัวบินมาหลอยผมแล้วทำไมแพ้ไม่มีตัวการบินด้วย ใช้เทมด้วยเฮ้ยไม่แพ้อ่ะ โอ้โหยืนยืนทาน damage ไม่ไหวจริงเขาได้ตีป้อมผมทีหนึ่งน่าจะแตกแล้วมั้ง แต่เขาข้างล่างเขาทาน damage ไม่ไหวเอ้า อ๋อเราโดนสะท้อน damage ปะ ตัวบินน่าจะโดนสะท้อน damage ตายนะ อ๋อไม่ไม่โดนลอบสังหารดิเออโดนลอบสังหาร เออว่ะพี่ผมไม่มีซ้อน damage โดนลอบสังหาร ไอตัวบินอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบินบินบินมาอยู่แล้วมันตายเองเพราะว่ามันโดนลอบสังหารนะ ทำไมยิงเป้าผมไม่แตกอ่ะ ยิงปืดปืดปืดน่าจะแตกแล้วมั้งอุ้ยเมื่อกี้เหมือนแวบแวบยิงก็ใกล้แตกแล้วเหมือนกันนี่นะ โหลอบสังหารไปฆ่าตัวบินนะล่าสุด เปลี่ยนเป้าหมาย คลิปนี้เอาสัก <laughs> ทองสามไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ที่จริงผมเคยขึ้นไปแล้วแหละทองสามอ่ะ ท้ายฤดูกาลตอนนั้นทีมมันอ่อนกว่านี้อีกยังขึ้นได้เลย แต่นี่มันวันเนื้อวันจันทร์นะ โอ้โหหาเรื่องใส่ตัวจริงๆผมเนี่ยเหนื่อยเลย โอ้ โอ้โห เจอแต่ทีมเดิมๆ ที่จริงอ่ะมัน ก็ฝืนสู้ได้นะทีมเมื่อกี้ แต่ผมก็กลัวอีกอะว่ามันอายมัน จะเอาผมหนักอะดิเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ผมน่าจะฆ่าเขายากด้วย มันมีพิชเชอร์ด้วยอะพิชเชอร์ก็โหด เฮ้ยไหวไหวมั้งลองดู ผมว่าอายยิงทีน่าจะร้องอะทีมผมนะไม้เยอะจัดเลย สองตัว ช็อตนี้ โหถ้ามีอายนี่สบายกว่านี้แน่ โอ้โห โอ้โห เนี่ยแถวหน้าผมมันยืนไม่ได้อะ เฮ้ยได้อยู่ ช็อตนี้ ช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ผมจะสวน ช็อตนี้ผมจะสวนไงเล่า ผมจะสวน รอสังหารไปฆ่าอายดิ รอสังหารไปฆ่าอาย เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าแถวหน้าผมยืนได้แล้วข้างหลังผมสร้างทัพได้อะ มันจะชนะง่ายแบบนี้เลยทุกคน เนี่ยคือถ้าถ้าแถวหน้ามันยืนได้อะผมขาดตัวชนอะอยากได้ตัวชนธาตุ ธาตุไม้มาให้ไม่ใช่ธาตุไฟ ไม่ก็เอาธาตุน้ำมาก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ไม้แล้วอะ เออ ชนะ แล้วก็ชนะ อีกสองตาสุดท้ายจะขึ้นแล้ว อ๋อโอ้ยโอ้โอ้ยถ้าผมแพ้นี่ผมก็ไม่ได้ขึ้นแล้ว อืม โอ้ยโอ้ โอ้ย อืม ไม่มีทีมง่ายๆเลยทุกคนดูดิ สภาพอะ มีตัวบินอีก โอ้ย โอ้โห เฮ้ย ทีมนี้ไป ม็อบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทาย ข้าขอแต้มของข้าเจ้านะ โอ้โห ดูดิ จาก หกแสน เจ็ดแสน มั้ง โอ้โห แป๊บเดียว หมด หมดเกลี้ยง รีเยอะเกิน เนี่ย บาว บาว เจ้าจระเข้นี่โหดมากเลยนะ เอาจริงๆ ถ้ามันได้สร้างทัพอยู่ข้างหลังนี่คือเตรียมตัว จี จี อ่ะ ต้องรีบดันให้ได้นะ ไม่งั้นแถวแนวหน้ายืนไม่ไหว ทัดก่อนเลยแล้วนะ ไหนก็ทำลายครับเขาหน่อยแล้วกันนะ อืม หลีกข้างล่างเกียร์ยังไม่ค่อยแน่นอ่ะ มันเลยพัดพัดพัดแล้วแช่มัน มันเลยตายหมดนะ ถ้าเกียร์เขาแน่นๆแล้วอ่ะ เวลเขาสูงๆหน่อยอ่ะ มันจะพัดแช่ แล้วมันจะไม่ค่อยตายกัน โอเค ตาสุดท้ายทุกคน มา คีย์คอมเมนต์มาทุกคน อันนี้เป็นสามกับสี่ ท้ายคลิป มา ว่าผมจะได้ขึ้นไหม ว่าผมจะแพ้ตานี้ หรือว่าผมจะชนะตานี้ ทุกคนลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือน ไม่ไหว มีบากิ โอ้ย ตัวบินอีกแล้ว โอ้ย นี่มันเจอแต่ตัวบินอะ มันจะวัดได้นะทีมเมื่อกี้ แต่มันมีตัวบินอะ มีเอเลนอีก อ้าย รีต่อ ไม่รอแล้วนะ แล้วลีกเงินหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นลีกที่รีมาจากเพชรอะพวกเพชรอะ เพชรสามเพชรสองเนี่ย ใช่ไหม ไม่ดิ เออประมาณเพชรสามทองหนึ่งอะ ก็คือลีกนี้พอต้นซีซั่นแล้วแบบโอ้โห คือบางคนเขาไอดีโหดแต่เขาไม่ค่อยได้เล่นเขาก็อยู่ลีกเนี่ย มันก็เลยทำให้คนที่จะขึ้นลีกขึ้นไปไปเจอพวกนี้มันก็เลยเหนื่อยนะ ดูดิ โอ้ ทีมนี้เหรอโอ้ยมีหม้อต้มอีก เฮ้ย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  ใครใครใครพิมพ์คอมเมนต์เลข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 อะไรนะเลขสามใช่ไหม ใครเลขสามมานะ มีเลขสามไหมมีใครใครเดี๋ยวผมไปอ่านนะตอนตอนตอน ลงคลิปไปเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมไปไล่อ่านนะ มีใครทายถูกกันบ้างไหม <laughs> จากที่แบบนี้ก็หวานจ่อยเย็นเจี๊ยบสิครับหวานจ่อย หวานจ่อยเย็นเจี๊ยบดูดิหาตีเป้ายังตีนานเลยอะถ้าเขาใช้ทีมเต็มนี่ผมน่าจะแพ้ไม่ไหว ว้าว ช็อตนี้แอคไปหนึ่งที แอคไปหนึ่งทีแล้วขึ้นแล้วไงนี่ สามตัว แค่สามตัวเท่านั้น โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จุใจกันไปเลยนะ <laughs> เหนื่อยจริงทุกคนมันแบบว่าเนี่ยดูดิ โอ้โหแพ้ชับแพ้แพ้ชนะแพ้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 อย่างเงี้ยโอ้อยู่วนอยู่แค่นี้แหละนะ มันก็เหนื่อยนะแต่ผมว่ายังไงอ่ะมันก็ไปเพชรไปไปทองสองทองสองทองหนึ่งได้อยู่แล้วแหละไอ้ดีนี้นะแต่ว่าอาจจะต้องรอท้ายๆลีกอ่ะตอนปิดใกล้ๆปิดลีกอ่ะปิดปิดลีกใกล้ๆปิดลีกถ้าถ้าว่างจะมา stream ให้ดูแล้วกันเนาะก็ฝากกดติดตามกันไว้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ